เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาแกมาชิมลูกตะขบยักษ์สดกัน ลูกดิบอะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าต้นมันเป็นยังไง แกเอ้ย ลูกมัน โอ้ย เต็มต้นเลย ฉันละสะออนเลย เนี่ย มองไปทางไหนก็เต็ม ลูกส่ำกระโปกก็มี ใหญ่กว่ากระโปกก็มี จักจะเลือกตรงไหนดี เดี๋ยวเราเอาลูกส่ำกระโปกนี่มาชิมกันดูดิว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงน่ะ ฉันก็อยากรู้จริงๆ เลย เอา มาลองชิมกันดู เดี๋ยวฉันจะกัดให้แกดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง ฉันก็อยากรู้คือกันแหละ ตะขบดิบนี่มัน แต่ตะขบสุกนี่ฉันชิมมาแล้ว ดมกลิ่นก่อน เหม็นกลิ่นฝาดๆ อื้อหือ แกเอ้ย